และแล้ววันนี้ก็มาถึง วันที่ฉันจะได้สะสางความแค้น ล้างความอัปยศที่เกิดขึ้นในตอน demo เจ็บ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  เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันกดเฮ้ย บ้ากันอ่ะ ไป ท่ามันแทบจะเป็นทูเคโอ ความขายขี้หน้าในวันนั้น ฉันไม่เคยลืม และในวันนี้แหละ ฉันจะชำระแค้น กราบสวัสดีมากนะครับผมคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมป่าต้นคนเดิมกับเกม Monster Hunter Rise Sunbreak และในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปลุยเจ้า malzeno กันนะครับผม โอเค กระโดดไม่พ้นด้วย แม่งเอ้ยลางดีตั้งแต่เริ่ม มาเตรียมตัวพร้อมลุย พวกมันใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อเพื่อไปสู่กับดัก สายลมที่บ้าคลั่ง จะพัดพาเหยื่อที่น่าสงสารไปสู่ความมืดมิด ความมืดมิด จะไม่เคยปล่อยให้เหยื่อของมันหลุดรอด จากนั้นพวกมันก็จะค่อยๆดูดกลืนชีวิต พวกมันคือเหล่าผู้รับใช้ที่คอยจัดหาสารอาหารมาให้ และเมื่อช่วงเวลานั้นมาถึง เจ้านายของมันจะผงาดในแสงจันทร์ งานเลี้ยงสีเลือด malzeno ยี่บินไปแล้ว ไอ้ลาทารอสมันตัวใหญ่กว่ามันอีกนะ ลาทารอสใหญ่กว่ามันอีกมันยังมีหน้าคาบได้คอมแข็งแรงเนาะ เย้ แล้วจะว่าไปเกมนี้เป็นอะไรเนี่ยชอบบูลลี่ลาทารอสเย้ยโอ้ตกใจเจ fiorayne มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ย fiorayne หายดีแล้วก็เปรี้ยวเลยนะเราเนี่ย
คราวนี้แหละเราจะต้องชนะ
ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเจต้องแบกผม <laughs> เจ คือผมเคยสู้กับมันมาก่อนหน้านี้ <laughs> อย่าไปบอกใครนะเจคือผมตายหายับยับรัวๆเลย
เอ้า
ดังนั้นผมมากับเจแล้วผมอุ่นใจมากเลย
คือมึงจะให้กูแบกว่างั้น
ใช่ไหมเจ วันนี้แหละเราจะนำชัยมาสู่ elgado
เอออ่ะ
ไปเจไปลุยลุยเจ
ไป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 
โอ้ยตกใจแมงมุม
ไอ้ที่แค่นี้มันก็กลัวแล้วเนี่ย
ก็มันตกใจ นั่นไงมัน ดูมัน เดินชัดหน้า มานี่ มา เคาน์เตอร์ก็ไม่โดน เฮ้ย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 กูไม่รู้หรอกกูมองไม่เห็นหรอกแต่กูรู้ว่ามันอันตราย มา นี่พลังแห่งเคาน์เตอร์ กูซ้อมมากับมึงซ้อม demo กับมึงไว้เยอะกูจำ step มึงได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวิตแอคจะฆ่ากูไม่
คราวนี้แหละเราจะต้องชนะเอ้าคือมึงจะให้กูแบกว่างั้นเอออ่ะไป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 ไอ้ที่แค่นี้มันก็กลัวแล้วเนี่ย <laughs>
ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเจต้องแบกผม <laughs> เจ คือผมเคยสู้กับมันมาก่อนหน้านี้ <laughs> อย่าไปบอกใครนะเจคือผมตายหายับยับรัวๆเลยดังนั้นผมมากับเจแล้วผมอุ่นใจมากเลยใช่ไหมเจ วันนี้แหละเราจะนำชัยมาสู่ elgado ไปเจไปลุยลุยเจโอ้ยตกใจแมงมุมก็มันตกใจ นั่นไงมัน ดูมัน เดินชัดหน้า มานี่ มา เคาน์เตอร์ก็ไม่โดน เฮ้ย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 กูไม่รู้หรอกกูมองไม่เห็นหรอกแต่กูรู้ว่ามันอันตราย มา นี่พลังแห่งเคาน์เตอร์ กูซ้อมมากับมึงซ้อม demo กับมึงไว้เยอะกูจำ step มึงได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวิตแอคจะฆ่ากูไม่ เฮ้ย ขอเปลี่ยนก่อนเฮ้ยกลัวกลัวกลัว ก็ยังรู้สึกว่ามันแรงอยู่ดีฮะท่ามันเนี่ย แทงทิ่มจิ้มเสียบเอา ไม่โดน ไม่ ไม่ เฮ้ยเฉียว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 ไป แทงทิ่มจิ้มเสียบตัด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 มันโกรธอ่ะ แค่ตาแดงเฉยๆ เอ๊ะ เมื่อกี้น่าจะโดนนะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แอมไม่ได้แอม รอดได้ไงวะ ตัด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  ไอ้หางมึงน่ารำคาญแล้วก็ตัดหางหน่อยไม่โดน เฮ้ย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  ห้าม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  ห้ามห้ามห้ามเอ๊ห้าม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  แสดงว่าถ้ามันยังไม่เข้าโหมดบ้าเลือดนี้ มันแทงทีเดียวใช่ไหมแต่กูจะตายคาหลังอีกแล้วเนี่ย โอ้โอ้โอ้อย่าซ้ำอย่าซ้ำไอเด็กไอเด็กไออย่าซ้ำ ไอเจแทงให้หน่อยเจ แทงเจ
王国とメルゼナの因縁をここで断つ。
เอาเลยเจเอาเลยเจ เดี๋ยวผมช่วยเต็มที่ โอ้เจกระเด็นเลย เจ อย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปกินอย่ากินเจกูห้ามมานี่มานี่ หล่อเท่ที่ไผ่ มันเป็นมอนที่หล่อเท่จริงๆนะไอตัวนี้เนี่ย ขอหน่อยเฮ้ย คุโซ เกือบดีนะระยะมันไม่ถึงเอาเร็ว เอาเร็วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กูโผล่ก่อนกูโผล่ก่อน อะไรไม่รู้ละกูโผล่ก่อน อย่าบิง แก โอ้ย กรงเล็บดับโลหิตเอาเดี๋ยวตูดใครเจ๊
ช่วยกูด้วย
ไอ้เจ๊แม่งนอนพื้นไปแล้วโอ้ยเจ๊เดี๋ยวผมจะไปช่วย ไม่ โอ้ยเดี๋ยวกูก็จะตายเจ๊แป๊บหนึ่งนะ เจ๊แม่งนอนหัวทิ่ม โอ้ยกูจะเข้าไปยังไงว่ามันเฝ้ามันหวง
ไม่ต้องรีบพรุ่งนี้ยังทัน
เจ๊ลุกขึ้นมาเจ๊ลุก ลุกลุกอ้าย เจ๊ ปลิวไปแล้วเจ๊ล้มอีกรอบปะเนี่ยโอ้ยยังอยู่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  อ่ะวาไปไหนอีกแล้วเฮ้ยหาง อีกรอบอีกรอบโอ้ มันแคบ ไอเลยกูสำลักเลยมันแคบมันแคบ โอ้ย เดี๋ยวมันแคบมันแคบโอ้จะตายจะตายตัวนี้จะตายมากจะตายมากๆจะตายโคตร มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วกรงเล็บดำโลหิตเกือบเกือบเกือบ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันไม่ให้กูได้ตั้งตัวเลย มานี่ มานี่โอ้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 รอดได้ไงวะ กุ้งเล็บดาบโลหิตระยะเผาขนแล้วกูฟันโดนแต่แมงมุม เอ้ยเอ้ยวับไปไหนเอ้ยกูแทงโดนแมงมุมตายเฮ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอ้ย เอ้ยจกไม่โดนหรอกไม่โดนไม่โดนไม่โดนกูหรอก โอ้โอ้ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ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  เคลื่อนที่ด้วยวิธีการถูห้ามเล่นหาง ห้าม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  ต้องมีสติดีๆนะไอตัวนี้ การวาร์ปของมันก็แค่ทำให้เราโลกเฉยๆไปไหนละโอ้ย โอ้ยแต่พลังโจมตีมันนี่ของจริง แรงชิบ เป็นเพราะชุดกูกากด้วยแหละ <laughs> มาอันไหนไม่ไหนแล้วเนี่ย ไอ้ย หลบแบบมองไม่เห็นนี่หลบแบบมองไม่เห็น แทงทิ่มจิ้มเสียบโดนหัวตัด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 โอ้ โอ้โอ้โอ้ อ้า กูรอดได้ไงรอดได้ไงวะ กูรอดได้ยังไงวะ ว้าวโอ้ท่าอะไรไอ้นี่ไม่เคยเห็น ยายโอ้ยโอ้โหกูเล็บดาบโลหิต บ้าจริงๆ ยังจะมีท่าใหม่แอบซ่อนเอาไว้ ใน demo ผมไม่เคยเจอท่าเมื่อกี้เลยนะ เอาเลยนะไม่รู้ระเบิดตูม เอาอีกแล้ว อันนี้โกรธ stage แรกยังไม่โกรธมาก แค่ไม่พอใจ อยู่ในระดับไม่พอใจอ้าโอ้ชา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 ไม่ชาเมื่อกี้นี่คือโดนแล้วนั่นแหละ จังหวะแห่งความตาย แทงทิ่มจิ้มเสียบตัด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 ต้องน่วมมันทั้งตัว นวดให้น่วมแล้ว Soaring Wyvern Blade แทงเข้าไปที่ต้นคอ กูหลบก่อน โอ้โดน Soaring กระตุกอยู่ฮะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เมื่อไหร่มันจะขี่ได้เนี่ย ไปนาวิรุทำงานดีมากเลยปาแฟดปาระเบิดรัวๆแทงทิ่มจิ้มเสียบตัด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 เฮ้ยหางโอ้โห โอเคหางเป็นจุดปลอดภัยอยู่ในระดับหนึ่ง ถ้าจะเกาะหางได้ แทงทิ่มจิ้มเสียบ อะไรแตกวะโอ้ขาแตกขาแตก ขาแตกขาแตกไอ้ยยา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 ไม่ได้อิ่มไม่ได้อิ่มไม่ได้อิ่มอะไรวะไม่ได้แอมไม่ได้แอมบวกกินเป็นอิ่มฮะ อ๋อ
私は貴殿と共に奴を倒すと決めている。
อะไรอะ แม่งเอ้ยหนี
離れないでくれよ。
อยากขี่ให้ได้ในตรงนี้จังเลยอ่ะ โอ้มันหนีมาตรงนี้เอง มึงมาทำไมเนี่ยแค่นี้เลย มา เอ้ย มับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโกรธมากโกรธมากอันนี้โกรธมากวาร์ปไปไหนแทงกูเนี่ยแหละกูว่าแล้วเชียว โอ้โอ้ ปาดหางกลับมีโดนด้วยไหม อย่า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 กูหลบไหมแต่กูมองไม่เห็นก็ตามแต่กูหลบได้อ้า อย่าปาดข้างปาดข้างมันหลบยากห้าม ปาดเป็นวงกลม ห้าม เอาอีกแล้ว ตั้มอันนี้กรงเล็บดาบโลหิต แทงทิ่มจิ้มเสียบไม่ใช่แทงดิปาดโอ้สติสตัง เย้ ค่อยๆต้องค่อยๆบางที เพ่งจิตทั้งมวล ปราณสวิตเอ็กรูปแบบที่หนึ่ง ดัด หางแตกแล้วซอลิงไวเวิร์นเบลดซ้ำ ปั๊บ อย่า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  ฉันอ่านการเคลื่อนไหวของแกออก ดัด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  โอ้โห อันนี้ไม่ได้เกาะคอแม่งตายอ่ะเลย อ่ะเดี๋ยวนะ
โทษทีที่มาช้านะไปฉี่มา
ไอ้เจ้มัน <laughs> เจ้มันไปขี่มอนมาให้ แล้วเราก็ตีอยู่คนเดียวโอ้ว่าบ้าจริงๆ เดี๋ยวผมรีบไปสมทบเจ้ยื้อไว้เจ้ผมมาแล้ว นี่ไงล้มพอดีเลยเก็บของก่อนผมว่า NPC เขาขี่มอนเก่งอยู่นะผมว่า แต่แบบ คือถ้ามันใช้อันติได้มันก็ใช้เลยไงมันหน่วงไม่เป็นน่ะ โอเคเลยไม่เป็นไรเขาแบบ เจ้เขาวิ่งไปขี่มาให้ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้นะผมไม่ทันได้สังเกตเลยว่าไอ้เจ้มันหายไปอ่ะ
กูก็อุตส่าห์หวังดีไปขี่มาให้แม่งดันตายก่อน
แทงทิ่มจิ้มเสียบมา ตูมเกาะส่วนหัวนี่อันตรายมากเลยนะครับ เกาะปีกเกาะหลังอะไรได้แต่เกาะหัวไม่ได้ตัวนี้ คือท่าไอ้ท่าพวกท่าที่โจมตีไปข้างหน้ามันโดนยันหัวเลยนะ ปาดปาด ปาด ปาดเก็บเกียรติอย่างต่อเนื่องเอ้ยเมื่อกี้ไอเฟรม <laughs> ไอเฟรมเสียงร้องไอเฟรมเสียงร้องไอ เนี่ย กูจะตายหาคาหลังมันอีกแล้ว เฮ้ยขี่ได้ขี่ได้เสร็จกู มา เดี๋ยวพากลับไปเคเข็บหมา เดี๋ยวไม่โดนไม่โดนไม่โดนอันนี้โดนอยู่อันนี้โดนอยู่ได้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  โอเคโอเค ขนลุกเลย เย้ยนึกว่าเคกพลาดไปแล้ว ไม่หัวมันเหมือนกะโหลกจริงๆนะอย่างเท่ดีไซน์ตัวนี้สวยมากเลย โอ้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  ปีกหลังมันยังไม่แตกเลยฮะ ผมว่าผมเกาะตูดมันไป เยอะอยู่นะโอ้กระซวกไส้โอ้โหดีนะลงมาไม่โดนหางมันไม่งั้นเจ็บหนัก เสี่ยงตายอยู่ ต้องไม่โลภไม่โลภไม่โลภ ไม่โลภโอ้ยเจฮิวให้ด้วยขอบคุณครับ ไอ้ยาอย่าปาดอย่าปาดอย่าปาด มา อีกแล้ว โกรธโคตร ไม่ได้แอมไม่ได้แอมมานี่มานี่วาย เฮ้ย หลบได้เว้ยไอเฟรมไอเฟรมรู้จักเปล่า ไง มาโอ้ไอ้เจ็บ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 อย่าปาดรอบตัว เฮ้ยกูตีมึงยันเช้าแล้วเนี่ย หนีมานอนน่ะมึง ฮะ โอ้ห้ามตายห้ามตายหมดโควต้าหมดโควต้าห้ามตายห้ามตายห้ามตายโอ้ย มามาเฮ้ย มานี่มานี่ฮ่า ฮ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยโลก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 อย่าอย่าอย่าไม่มึงก็กูต้องตายแล้ว มา เฮ้ย เอ้ยโอ้ย เนี่ย โอ้ยโอ้ยท่านี้อีกแล้ว ปั๊ม มา วัดกัน วัดกันอ้าว โอ้ย
帰るべき場所へ。
เฮ้ยไม่เท่าไหร่ป่ะคือ
大息をする竜よ。
จิบจิบเฮ้ย ไอพวกคูริโอบินออกไปจากมัน เฮ้ยตกใจหมดเลย เงี้ย โอ้ ได้สู้สนุกนะฮะ เดี๋ยวถ้าอัพชุดมาได้แบบดีๆกว่านี้หน่อยน่าจะสูสีกับมันน่าจะแบบเล่นกับมันได้สนุกกว่านี้อันนี้ลุ้นไปหน่อยกลัวแต่ผมชอบเล่นแบบลุ้นๆแบบนี้เหมือนกันนะมันสนุกดีแต่ถ้าเอาไปเล่นกับคนอื่นมันเดี๋ยวมันเป็นตัวถ่วงเขาไม่ได้ไม่ได้
ทำได้ดีมากเลยล่ะ เธอไม่บาดเจ็บตรงไหนนะ
ไม่เจ็บแต่จุก เงี้ย เฮ้ยไม่เห็นเลยเจ้ผมนอนแมวไป2 รอบ
เจ้าพวกนี้พอสูญเสีย host ก็คิดที่จะหนีเลยเหรอ หรือว่ามีเหตุผลอื่นกันนะ
เออ อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย คือยังไง เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยอธิบายกูด้วยไอ้เจ้ทำหน้าตาน่าสงสัย
เอาล่ะ กลับกันเถอะ ทุกคนกำลังรออยู่นะ
เจ้ทำหน้าตาน่าสงสัยมากเลยเมื่อกี้คือยังไง เว้ย เอ้ย นึกว่าจะไอ้นั้นนึกว่าจะแบบเดินมาเหมือนตอนเปิดภาค sunbreak แหม มีกันอยู่เต็มไปหมดไม่ไปช่วยพวกกูสักคน
ดูเหมือนว่า งานฉลองจะเริ่มขึ้นแล้วสินะ
เมื่อกี้ลิ้นพันใช่ไหม
มึงเงียบไปเลยเดี๋ยวกูก็บอกคนทั้งหมู่บ้านแล้วว่ามึงตายห่าไปกี่ทีนะจุลินทรีย์
แม่งขู่แบล็กเมล์กูแล้ว ก็ดูเหมือนว่าเรื่องเจ้า malzeno จะจบลงแล้วล่ะนะ ตอนนี้พวกทีมวิจัยกำลังพยายามตามเจ้าพวกคูริโออยู่นะแต่พวกมันก็กระจัดกระจายกันไปทั่วคงต้องใช้เวลาสักพักแหละนะ
เธอไม่ได้ดูดีใจเลยนะบาฮาริ มีอะไรให้ต้องคิดงั้นเหรอ
ก็นะปัญหาเรื่องพวกคูริโอไวรัสมันยังไม่จบดีนะพวก monster ยังติดเชื้อกันอยู่เลย
malzeno ถูกจัดการลงได้แล้วก็จริงนะ แต่ก็ยังมีงานมากมายที่ต้องทำนะ คือโทษทีนะจุลินทรีย์แต่ว่าจะรบกวนเธอหน่อยได้ไหมอะ
คือถ้าไม่มีกูทั้งคนพวกมึงทำอะไรกัน <laughs> เป็นบ้างไหมเนี่ย
บาฮาริเรือใหม่เป็นไงบ้าง
ก็ไออาวุธที่ติดตั้งเข้าไปเนี่ยมันสร้างปัญหาให้ผมมากเลยแหละ
เดี๋ยวนะ นี่ต่อเรือใหม่กันเหรอ ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ แต่เราก็จัดการ malzeno ไปได้แล้วนี่ ทำไมถึงยังต้องต่อเรืออยู่ล่ะ
ก็แบบว่างบประมาณมันเหลือ <coughs> ก็แบบว่ายังมี monster ตัวอื่นที่เราต้องจัดการด้วยอยู่นี่จริงไหมล่ะนอกจาก malzeno นะที่ทำไปทั้งหมดนี่ก็เพื่อให้ประเทศปลอดภัยนะ
ก็จริง แต่ว่ามึงแน่ใจนะว่าไม่ได้ซ่อนอะไรไว้อะ อย่าให้กูรู้นะว่ามึงแดกงบเนี่ย
ฟีโอ กูเป็นคนสั่งซื้อเรือดำน้ำ <coughs> หมายถึง กูเป็นคนต่อเรือเอง เพื่อปกป้องอาณาจักรของเรา เข้าใจไหม อย่าตั้งคำถามเยอะอีโง่
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เอาล่ะเมื่อถึงเวลาพวกเธอก็จะรู้เองนั่นแหละ
อ่ะก็ได้ก็ได้
ดีกูขออยู่อีกนานๆนะ
กูว่าไม่ใช่ละไอ้พวกนี้แม่งทำตัวน่าสงสัยบ่ายเลย เจ้าหญิงชี้ออกมาแล้วมีมอนใหม่เปล่า
จุลินทรีย์จุลินทรีย์นี่เธอจัดการ malzeno ได้จริงๆเหรอเนี่ย ทั้งอาณาจักรปลอดภัยก็เพราะเธอเลยนะ แต่ทุกคนก็บอกว่าในเวลาแบบนี้นะ่ะเราไม่ควรจะประมาทนะ ยังมี monster หลายตัวที่เราต้องจัดการ ดังนั้นหน้าที่ของฉันก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะ
มันดูเหมือนจะมีแต่มอนเก่าๆหรือเปล่าวะ ใช่ไหม โอเคถ้างั้น เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากัน โอเคครับผม วันนี้โคตรเหนื่อยเลยสู้กับไอ้ตัวนี้เนี่ยอย่างมันโอเคครับผมถ้าอย่างนั้นถ้าชอบกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยเนอะแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีมากจ้า Happy Hunting เด้อ
ラマサリアノヤヒメラトデカフトエアミエレディアエ。